สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bangbang ontour นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า เอส ที หนึ่งสองห้า นะฮะ Honda Dax นะครับ ซึ่งมีประวัติมายาวนานมาก สมัยก่อนเขาจะเป็น Dax ห้าสิบ นะครับล้อเล็กๆ แล้วก็มี Dax เจ็ดสิบ นะฮะ ตอนนี้เป็น Dax หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สวยงามครับ ผมได้ตัวสีแดงมานะครับ แดงเขาจะเป็นแดงเมทัลลิกนะฮะ ก็คือจะมีเกล็ดด้วย ลองเปิดแฟลชให้ดู เห็นไหมฮะ เขาจะมีเกล็ด แดงวิบวับวิบวับนะฮะ เปิดไฟไว้ก็ได้ มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ท่อยกครับผม แล้วก็ เกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์วนสี่เกียร์นะครับ เกียร์วนสี่เกียร์ ไม่มีคลัตช์มือนะครับ นี่ผมเบิกตะแกรงหน้าวางของของ เอช ทู ซี มาใส่ ก็น่าจะเป็นตัวเดียวกับตัวพิเศษนะครับ ที่ของ เอช ทู ซี แต่ว่ายังไม่ออกจำหน่าย ซึ่งผมก็จองไว้หนึ่งคันนะฮะ เพราะว่าจะไม่เอาแล้วเอาตัวเดิมๆดีกว่า สวยงามไหมครับท่านผู้ชม นี่กรองอากาศ เบาะเปิดตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็งงกันอยู่ว่าเบาะเปิดตรงไหน นี่ครับท่านผู้ชม นี่เปิดตรงนี้ปึ๊บ อืม แบตเตอรี่อยู่ใต้นี้ นี่ถังน้ำมัน ความจุไม่แน่ใจครับ ผมยังไม่ได้เช็ค ละเอียด อันนี้ตะแกรงหลัง ไฟหน้าไฟท้าย ไฟเลี้ยว บังโคลน เหมือนมังกี้เลยครับ สวิงอาร์มไม่เหมือนครับ สวิงอาร์มมังกี้จะเป็นน็อตตัวเมีย นี่เป็นน็อตตัวผู้ร้อยเข้าไป แต่ว่าตัวนี้ มีพักเท้าให้ด้วยครับ พักเท้า เป็นหมาพันธุ์ไส้กรอก เมื่อวานที่ลองขี่กลับจากศูนย์นะครับ ก็อัตราเร่งดีนะครับ ผมน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ผมกดได้ เก้าสิบสาม ยังไหลอยู่ แต่ว่า เหมาะสำหรับขี่ในตลาดครับ ซ้อนลูก เมื่อวานก็พาลูกสาวไปซ้อนนะฮะ สาวชอบเลย สวยงามครับ สวยงาม อ่า ฟีลลิ่ง ที่ผมขี่แล้ว รู้สึกยังไงใช่ไหมครับ อ่า